สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 19 เมษายน 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 17:24 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวกิ่งเพชรบุญยง ประธานชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในต่างแดนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนำคณะกรรมการชมรมและคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย ประกาศสำนักพระราชวังโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2568 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดการประชุมวิชาการเรื่องการเสริมสร้างอนาคตที่มีสุขภาวะที่ดีขึ้น 25 ปีความร่วมมือไทยลาวด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุมดังกล่าวและจะส่งร่วมการเสวนาพิเศษเรื่องการพัฒนาคนเพื่อพัฒนางานอย่างยั่งยืนจากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชมตำหนักผ้าไหมลาวโบราณและทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบและศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซ้อนห้วยซัวหลัก 22อันหนึ่งในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงพบกับนายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวซึ่งจะถวายพระกระยาหารเย็นในวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2568และจะทรงพบกับนางปานียาท่อตู้รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งจะถวายพระกระยาหารกลางวันในวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 อีกทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ภาคเอกชนไทยในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันจันทร์ที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิกาและจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 15:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 18 เมษายน พุทธศักราช 2568